สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการผ่าโลกฮวงจุ้ยท่านผู้ชมครับวันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องของศาสตร์ของฮวงจุ้ยในเรื่องของการสร้างบ้านนะฮะท่านผู้ชมครับอยากสร้างบ้านให้หลายคนนะครับหลายท่านก็อยากจะสร้างบ้านแล้วก็อยากมีเงินมีทองแล้วความมั่งคั่งเงินไม่รั่วไม่เจ็บไข้ได้ป่วยสร้างอย่างไรครับรูปทรงแบบไหนวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องรูปทรงของบ้านครับรูปทรงของบ้านถ้าดีนะครับก็ส่งผลดีความเจริญรุ่งเรืองเก็บเงินอยู่ด้วยนั่นคือรูปทรงดังนี้ครับอันดับแรกนะครับท่านผู้ชมครับคือรูปทรงของบ้านที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าดีที่สุดครับแล้วก็รวมถึงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้แต่สี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าแนวยาวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับถือว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนั้น เป็นถุงเงินถุงทองเก็บเงินได้มากกว่า บ้านไม่ควรสร้างในรูปของตัว L นะครับท่านผู้ชมครับและก็อันที่สองก็คือรูปของตัว T ตัว T หมายความว่ามันจะมีการขาดหายด้านใดด้านหนึ่งส่วนตัว L ก็มีการขาดหายหนึ่งข้างแน่นอนฉะนั้นถ้าขาดหายในเรื่องของทรัพย์เงินก็น้อยถ้าขาดหายในเรื่องของผู้ใหญ่ผู้สูงวัยอยู่ในบ้านก็จะเสียชีวิตก่อนและก็ถ้าขาดหายในเรื่องของมุมของเด็กนะครับเด็กอยู่บ้านนั้นก็ไม่ค่อยได้แล้วก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ และก็ที่สำคัญที่สุดระวังเรื่องตำแหน่งของทรัพย์รั่วนะครับอย่างแรงเลยทีเดียวฉะนั้นการสร้างบ้านนะครับคนจีนสมัยก่อนจึงสร้างบ้านลักษณะของสี่เหลี่ยมเป็นบ้านห้องแถวเป็นตึกอาคารพาณิชย์ชีวิตจึงมีแต่สิ่งมั่งคั่งและร่ำรวยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับนี่คือความสำคัญในเรื่องของการสร้างบ้านจำนะครับว่าขอย้ำนะครับว่าบ้านรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าดีที่สุดมากกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสและนอกจากนั้นบ้านที่ผมบอกว่าต้องลึกและยาวนั่นหมายถึงเปรียบเสมือนถุงเงินถุงทองนั่นเองถ้าบ้านหน้ากว้างลักษณะแบบนี้นะฮะหน้ากว้างหลังตื้นอย่างนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับท่านผู้ชมครับฟังดีนะครับหน้ากว้างหลังตื้นเก็บเงินไม่ค่อยอยู่บ้านควรจะเป็นแนวยาวเก็บเงินเมื่อเราหย่อนเงินนะฮะไปในถุงนะฮะจะเก็บเงินได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าแนวออกแนวด้านหลังเนี่ยตื้นอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นการสร้างบ้านยังมีเรื่องราวเรื่องของฮวงจุ้ยอีกเยอะนะครับวันนี้จะมาพูดเฉพาะเรื่องรูปทรงของบ้านส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีคลิปหน้าในเรื่องของรูปทรงหลังคาและพื้นอีกนะครับท่านผู้ชมลองติดตามดูนะครับเรื่องของฮวงจุ้ยดีๆท่านผู้ชมครับและรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์เบอร์มงคลเลขมังกรหรือเรื่องของการแก้ฮวงจุ้ยเรื่องกระจกนูนกระจกเว้าสิงคาบดาบและกระดิ่ง8เซียน9มังกรกระตุ้นทรัพย์รับโชคสู่บ้านเรือนของท่านหรืออื่นๆและรวมถึงเรื่องหมายเลขโทรศัพท์ต้องการเบอร์ดีเพื่อทำธุรกิจของท่านหรือเบอร์แห่งความรักเบอร์แห่งสุขภาพหรือเบอร์แล้วอยู่และสบายนะครับและก็เบอร์แห่งเสน่ห์เมตตามหานิยมสนใจทักไลน์มาหาผมได้ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องเบอร์โทรวางใจผมธ.วิโรจน์ 789 168 วันนี้สวัสดีครับ